ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Fuji Sengen นะครับ เคยมากันครั้งที่แล้วนะครับผมก็ วันนี้มา 11 องศานะครับอากาศไม่ค่อยดีเลยฝนตกนะครับผม ชมบรรยากาศที่ Fuji Sengen กันนะครับ ด้วยเลนส์ 74 ของโอลิมปัสที่เป็นเลนส์เทพมากๆเลยนะครับ ชมบรรยากาศนะครับชาวคณะ
เข้ากล้องดีกว่า
GoPro GoPro GoPro
เข้ากล้องเร็ว
โอ้ยเลนส์มันเทพนะครับผม
ยูทูบนะลงยูทูบนะ
ลง YouTube แน่นอนครับไม่ต้องกลัวลงแน่นอนครับ ข้างบนนั้นก็จะเป็นเทพเทงกุนะครับผม
ใช่เดี๋ยวบอกลูกบอกหลานด้วยบอกญาติเดี๋ยวมัน
ชาวคณะนะครับผม อันนี้แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อของที่ลึกที่แล้วซื้อกันไปแล้วนะครับผม ครับผม ก็ เลนส์วายก็ดูกว้างดีนะครับผมถือไม่ค่อยแข็งขนาดเท่าไหร่ ก็ขอบคุณท่านทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ
ใครชมนะ มีคนเดียวที่ชมตัวเอง